ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายงามเด้อครับเด้อ เป็นลูกตัวใดเดี๋ยวเราไปสอบถามนำกันครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่7ครับผม7เมษายน2564เด้อครับเด้อ FC ครับผม เดี๋ยวเราไปชมนำกันเลยครับว่าเราจะเปิดจากตัวครับ นี่นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
โคกสง่าครับ
โคกสง่าตำบลอำเภอครับ
ตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่นะครับเด้อควายตัวนี้อุ้ยเหงาครับผม เป็นควายแม่สาวเหงา เบื้องหน้าเบื้องตาก่อนครับเล็บเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดี นี่แหละเขาเอื้อนครับผม หน้าตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวคอตันดีครับผม คอตันคอใหญ่ ควายตัวนี้ความสูงอยู่ที่
137ครับ
137บวกเด้อครับเด้อขวัญดีครับผมขวัญหาบเงินมีเบิดเด้อครับเด้อ นี่นะครับผม นี่นะครับเด้อ ควายตัวนี้โอ้ งามดีนะครับ FC ครับผมเบิ้งบันไทยก่อนครับก่อนที่เราจะไปชมอย่างเงินบ่าวโจนี่ต้องให้เบิ้งชมบันไทยครับผมบันไทยเด้อครับหางใหญ่ยาวดี นี่ครับผมเฮามาลุ้นนำกันว่าสิมีนมจากเต้าครับผม อ้าวอยู่ใส่นอนมเนี่ยนะ สีเต้าบ่ครับผม นมสีเต้าครับผมเจ้าของเพิ่นยิ้มนะครับคันว่าสาม เพราะว่าเพิ่นก็คัดมาดีกันครับผม หางยาวหางเป็นพั่วเด้อครับเด้อ หน้าต่ำท้ายสูงควายตัวนี้อนาคตข้างหน้าไปไกลครับผม ยาวดีครับผมยาวยาวสวยดีครับผม นี่นะครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ หู้บ่ครับ
โอ้หูครับ
นี่ครับผมเลี้ยงง่ายพร้อมเด้อครับเด้อคนนะครับผม ควายตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับผมสายเลือดไม่ใส่
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะมีใบมีหลอดพร้อมเนาะครับเนาะ
มีครับมีใบบิหลอด
นี่นะครับเด้อ FC ครับเบิ้งใบครับผมนี่ครับใบ บิ๊กอุทัย
8 เดือน
นี่ครับผม มีหลอดพร้อมครับผม ควายตัวนี้ผสมตั้งแต่วันที่10 ตุลา61ครับผม กำหนดครอบกับ1 กันยา62มีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อ ใบหลอดครบลูกบิ๊กอุทัย เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมหน้าตาดีครับผม
โชว์หน้าลูกโชว์หน้า
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับผม
หน้าเนาะ
เล็บแข้งเล็บขา สวยงามดีเลยครับเด้อ นี่ครับผม แต่ว่าเหงาแท้ว่าควายแม่เนี่ยครับผมเหงาอีหลีครับผม เบิ้งบั้นท้ายครับผมกกหางไงหางเป็นพัวครับผม ซื้อว่าจังไหนเนาะแม่นี่
ก้อนท้องครับ
ก้อนทอง ซื้อว่าก้อนทองครับผม พ่อซื้อบิ๊กอุทัย ลูกซื้อก้อนทอง คล้องกันครับ <laughs> FC ครับผม โอ้ยสวรรค์บั้นท้ายครับผม นี่แหละครับผม ซื้อว่าก้อนทองนะครับลูกเป็นลูกของบิ๊กอุทัยมีใบมีหลอดครับผมจับยางชัวนะครับยางนี่นะ นี่ครับผม
โชว์ความสวยความงาม
นี่นะครับผม หางบ่ดอกเนาะครับเนาะ
โอ้รับประกันครับถ้าดอกแถมอีก
ครับผมรับประกันเด้อครับเด้อหางโถกหางดอกครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม เบื้องหน้าตาครับดึงไปอีกนะครับดึงไปเลย
มาลูกมาย่างโชว์หุ่นโชว์หุ่น
นี่ครับผม นี่แหละครับผม
ตามได้ครับ
ลูกบิ๊กอุทัย
โอ้ครับ
มีใบมีหลอดผลนะครับผม คันว่าหูเบิ้งครับเราโชว์ครับผมเราโชว์ โอ้เบิ้งบันไทยเด้อครับ FC ครับผม ควายแม่นี่งามดีครับผมมีใบมีหลอดครบ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวคอไงคอตันดี ขวนดีครับผม เดี๋ยวครับ เบิ้งใบหูนะครับเด้อมีขวนทับดอกไม้บ่ครับเบิ้งนะครับผม นี่แหละอยู่สู้ลูก โอ้มีอยู่ครับนี่ครับ งามดีนะครับเด้อขวนดี กินจี กินเจียงเลี้ยงง่ายครับผม ควายแม่นี่ซื้อว่าแม่ก้อนคำเนาะ
ก่อนท้อง
ก้อนซื้อว่าก้อนท้องครับผม โอ้เจ้าของเพิ่นเนี่ยก็จำแม่นนะครับเบ้านี่จำบ่แม่นครับผม สิเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
226,000ครับ
นี่แหละครับผม เปิดไว้อยู่ที่ราคา 226,000ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ครับผม ต่อรองได้อยู่ครับ
นี่นะครับเด้อซื้อว่าก้อนท้อง ลูกของบิ๊กอุทัยเด้อครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อมครับผมนี่ครับมือเกิดมือผสมครับผม ผสมวันที่10 ตุลา 61ครับผม กำหนดคลอด1 กันยา 62นี่ครับผมมาบวกลบคูณหารเอาเด้อครับเด้อควายตัวนี้ก็สิตกอยู่ประมาณ12 ปีแม่นบ่หรือว่าปีเท่าไหร่
18 เดือน
18 เดือนครับผม ความสูงกะตอนนี้ก็คือ เลี้ยงธรรมดาครับผม137บวก นี่นะครับผมราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ226,000 บาทครับบันไทยไง หางดีหางเป็นพัว ควายตัวนี้เป็นสัตว์ไปนี่ครับนี่
บอครับบอ
ว่าท่านได้เป็นเนาะครับเนาะนี่นะครับผม โอเคครับเมื่อนี้เปิดจากตัวครับผม
สองตัวครับ
เปิด2ตัวเอาโอเคตัวนี้ไปไว้เด้อครับผม โอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ 092 915 9481 นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจกับกิ้งกลางเนาะเบ้าโจเบ้าอะไรอะไรกันจนว่าลืมหอดขอเบอร์โทรศัพท์เพิ่น เอาโอเคครับผมจะไปชมตัวต่อไปครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับนี่
น้องเงินแท้ครับ
น้องเงินแท้ครับผม เบิ้งครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เบิ้งบันไทยดีครับผม หางยาวดีหางเป็นพั่วเด้อครับควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
137ครับ
137เป็นควายแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
สถานะตอนนี้ท้องไปนี่
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนเบิ้งครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเป็นนมจากเต้าเนาะนี่เนาะ โอ้ย FC ครับเบิ้งนม4เต้าอยู่ครับผม
กันท้องคือกันตัวนี้ร่วงแล้วครับ
นี่ครับผม รับประกันท้องนะครับเด้อขวัญดีครับผมขวัญหาบเงินเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม
โชว์ลูกโชว์
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับผม นี่นะครับผมชัดเจนนะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดี นี่นะครับผมตัวนี้เป็นสายใดนี่
สายดาวเหนือครับแม่สายดาวเหนือ
สาย แม่เป็นสายดาวเหนือนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ไปเบิ้งครับผม มีขวัญหนังบอเนาะนี่เนาะแม่นี่เนาะ นี่แหละครับผมแม่นี่เดี๋ยวครับ มีขวัญตกสวงครับผมขวัญตกสวงไส้ ขวัญหาบเงินหาบท้องมีครับผม
น้องบัวครับนี้
สถานะตอนนี้คือท้อง
ต้องกล้วยน้องบัวครับ4 เดือน
นี่นะครับเด้อท้องป่ากล้วยหนองบัว หนองบัวลำพู เมืองน่าอยู่ครับผม บ้านบ่าวโจนี่แหละครับผม นี่นะครับเด้อ ทับข้างเดียวนะครับเนาะ4 ธันวา 63คือควายตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจแล้วครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
รับประกันครับผมรับประกันของแท้ครับผมหลอดแท้
บ่รับประกันแต่ว่าตัวผู้ตัวเมียตัวนี้ครับ
ใบกระแท้ครับผมบ่มั่นใจว่าอยู่ในท้องนี่ที่ตัวผู้หรือตัวแม่เขาก็เป็นรุ่นแล้วนะครับเนาะควายสูง137บวก
เดี๋ยวมันลวนอยู่เด้อคุยแม่สาว
ครับผม ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวมันลวนอยู่
โอ้บันไทยนะ สวยงามสวยงามครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่ 092 915 9481นะครับเด้อผู้ใดสนใจกับกิ้งกลางสอบถามไปตรงได้เด้อครับเด้อ ควายแม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
118,000 บาทครับ
118,000 บาท สถานะตอนนี้คือท้อง4 เดือนเนาะ
ครับผมท้อง4 เดือนครับ
นี่นะครับผมป่ากล้วยหนองบัวลำพู มีใบมีหลอดพร้อม FC ครับผม นี่นะครับผมผู้ใดสนใจกับกิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ นี่นะครับ 118,000 บาท เรียบน้อยกอดดีครับ FC ครับผม หน้าต่ำท้ายสูง ควายสิไงไปหน้าอยู่ครับ ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่ รับประกันสุยัง
ได้ ยกขึ้นอย่างน้อยนะเบื้องหน้าเบื้องตาเด้นี่ครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับให้ FC เบื้องข้างนะครับนี่ ผู้ใดสนใจก็อ่องผูกโบเท่านั้นครับเนี่ย
ผูกบัวครับผูกบัว
เอิกบักเผาไง นี่นะครับผม แม่นี่ซื้อว่าแม่
แม่เงินแท้ครับ
เงินแท้
ต้องสิได้ขายเพื่อถิ่มใบแล้ว
บ่แม่น เอานี่เด้อครับเด้อ สองตัวนี้ผู้ใดกะ เปิดเท่านี้แม่นบ่ครับเนี่ย
ครับ เปิดเท่านี้นะครับ
เปิดสองตัวเท่านี้นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับ สองตัวนี้ก็ราคาที่เปิดไว้ก็ต่อรองได้เบิดทุกตัว แล้วก็รับประกันทุกอย่างเนาะ หางดอกหมู่นี่
ครับ ครับ รับประกัน
คือจั่งเฮาซื้อถ่านล่ะ FC แตกดีบ่พ่อใหญ่ แตกดีอยู่ บ่แตกก็คือจั่งว่าไปจั่งซั่นล่ะครับผม อันนี้เพิ่นรับประกันทุกอย่าง เบิ่งบั้นท้าย อุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่
ครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยทุกอย่างเด้อครับเด้อ นี่แหละครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผม เป็นอ่างใหญ่ ควายตัวนี้อ่างใหญ่ มาเบิ่งตัวแท้ได้เนาะครับเนาะ บ้านอยู่บ้านใดเกาะ
บ้านโคกสง่าครับ
โคกสง่า ตำบล อำเภอ
ตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นครับ
นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ คันสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ
ไปอยู่บ้านจังหวัดใดก็ไปบ้าน